ห้าสัญญาณที่บอกว่าเราคบถูกคน ข้อหนึ่ง คุณอยากสัมผัสใกล้ชิดเขาตลอดเวลา สัญญาณแรกเลยนะคะ ก็คือสัญญาณทางภาษากาย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่กับใครแล้ว คุณอยากที่จะอยู่ใกล้เขา อยากจับมือเขา อยากโอบกอดเขา อยากหอมแก้มเขา อยากแบบไปนัวเนียกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือสัญญาณที่บอกว่าคนคนนี้คือคนที่คุณสามารถรักได้ คนคนนี้คุณอยู่ด้วยแล้ว คุณรู้สึกไม่เบื่อเลย อยากอยู่ใกล้ตลอดเวลา เวลาที่กลับไปบ้านแล้วเนี่ย ก็อยากมาเจอเขาอีก สัญญาณนี้นะคะ จะเป็นสัญญาณที่เอ่อเกิดจากความรู้สึกของเราใช่ไหมคะ ที่เราเนี่ยชอบใครสักคน อยากอยู่กับใครสักคน คุณจะอยากสัมผัสแล้วก็อยู่ใกล้เขา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบเขาเลยนะคะ คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่อยากอยู่ใกล้คนคนนี้เลย ฉันรู้สึกว่าแบบขยักแขยงอะไรแบบนี้ นี่คือสัญญาณของคนที่คุณเนี่ยไม่สามารถคบได้ แล้วก็ไม่สามารถรักได้นั่นเองค่ะ ข้อสอง เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น นี่คือสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งนะคะ ที่จะบอกได้ว่าคุณเนี่ยกำลังตกหลุมรัก อยากคบกับคนคนนี้นั่นคือ อ่า คุณเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น ทำตัวเองให้สวยขึ้น หุ่นดีขึ้นนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเอง เอาตัวเองไปศึกษา หาความรู้ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อคนที่เรารักนั่นไงคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อคนที่เรารัก ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วอยากให้เขาเนี่ยเห็นคุณค่าเรานะคะ เรามีคุณค่าในตัวเราอยู่แล้ว เราอยากทำเพื่อตัวเราเองอยู่แล้ว แต่การที่เราเนี่ยอยากทำให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างให้แฟนเราเห็นเราดีขึ้น เราสวย เราหล่อ เราพัฒนาตัวเองให้ยอดเยี่ยมขึ้นเนี่ย แปลว่าคุณคบกับคนคนนี้แล้ว คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณมีพลังกาย พลังใจที่อยากทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อสาม เราสบายใจที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสาวๆอยู่กับใครแล้วเนี่ย คุณสามารถเป็นตัวเองได้ คุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างสุดโต่ง คุณเป็นยังไง คุณสามารถที่จะเป็นตัวเองต่อหน้าเขาได้นะคะ อย่างเช่น คุณเคยกินข้าวแบบว่าแบบชอบกินแบบแซ่บๆ ชอบกินแบบเร็วๆ กินแบบว่าคนที่แบบกินอาหารอร่อยใช่ไหมคะ คุณก็ทำแบบนั้น โดยที่คุณเนี่ยไม่เคอะ ไม่เขิน ไม่อายเลยนะคะ และการที่เราเนี่ยเป็นตัวเองต่อหน้าเขาได้เนี่ย แปลว่าคนคนนี้คุณสามารถอยู่กับเขาได้ตลอดนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณฝืน คุณขืน คุณไม่เป็นตัวเองเลย ทำอะไรก็รู้สึกว่าอาย ทำอะไรรู้สึกว่าติดขัดไม่กล้าทำ รู้สึกกดดันอะไรแบบนี้ นี่คือคนที่คุณเนี่ยไม่สามารถคบได้นั่นเอง ดังนั้นการที่เราเนี่ยสามารถเป็นตัวเองต่อหน้าคนคนหนึ่งได้ แปลว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณสามารถคบได้ค่ะ ข้อสี่ เราแสดงความอ่อนแอต่อหน้าเขาได้ การที่เราจะมีแฟนใช่ไหมคะ ก็ต้องมีโมเมนต์บ้างที่เราเนี่ยมีเรื่องเศร้า มีเรื่องอ่อนแอมากระทบจิตใจเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เอ่อ อยู่กับใครแล้วคุณกล้าร้องไห้ กล้าเสียใจต่อหน้าเขา กล้าแสดงความอ่อนแอต่อหน้าเขาได้เนี่ย เนี่ยแปลว่าคนคนนี้นะคะ คือคนที่คุณเนี่ย เอ่ สามารถที่จะ ระบายสิ่งที่คุณอัดอั้นตันใจเรื่องความลับเรื่องเสียใจเรื่องดีใจอะไรก็ตาม คุณสามารถที่จะแสดงต่อหน้าเขาได้นะคะ แปลว่าคนคนนี้คือคนที่คุณรู้สึกว่าสบายใจสบายกายเมื่ออยู่เขาอยากเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาฟัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยร้องไห้เสียใจ คุณแบบไม่สามารถแสดงความอ่อนแอให้กับคนคนนั้นได้ คุณแบบว่าเสียใจแต่คุณก็กลั้นไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดอะไรแบบนี้ แปลว่าคนคนนี้คือคนที่คุณไม่สามารถที่จะคบได้นั่นเอง เพราะว่าในความสัมพันธ์นะคะ มันต้องมีอยู่แล้วที่เราจะต้องมีปัญหา มีเรื่องเสียใจ รู้สึกอ่อนล้า รู้สึกอ่อนแอ รู้สึกว่าต้องการใครสักคนเนี่ยที่จะมาอยู่ข้างๆให้เราระบายใช่ไหมคะ ดังนั้นจงเลือกที่คุณกล้า จงเลือกคนที่คุณเนี่ยกล้าที่จะแสดงความอ่อนแอต่อหน้าเขาค่ะ ข้อห้า เราไม่รู้สึกกดดันเมื่อคบเขา ถ้าเกิดว่าคุณคบกับใครแล้วนะคะ คุณรู้สึกกดดัน คุณรู้สึกว่าคุณแบบเครียดตลอดเวลา อะไรก็แบบกดดัน เขาบังคับให้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตลอดเวลา แปลว่าคนคนนี้คุณไม่สามารถคบได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครแล้ว คุณชิลๆ สบายๆ คุณเป็นตัวเอง คุณมีความสุข เขาไม่กดดันคุณ และคุณก็ไม่กดดันเขานั่นเอง เขาไม่บังคับให้คุณเปลี่ยน เขาไม่บังคับให้คุณเนี่ย เอ่อ เปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เป็นไปตามที่เขาเนี่ยต้องการ ไม่กดดันคุณเลย แปลว่าคนคนนี้สามารถคบได้นั่นเองค่ะ คุณอยู่ได้แล้วคุณสบายใจสบายกายมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือ ห้า สัญญาณนะคะของคนที่เราสามารถคบได้ ให้หนุ่มๆสาวๆลองเช็คดูนะคะว่ามีตาม ห้า สัญญาณที่คุณนุชพูดมาหรือเปล่า หรือว่ามีกี่ข้อนะคะ ก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ โดยรักจากคุณนุชค่ะ